พื้นบ้านนิทานไทย ชุดที่ เจ็ดสิบสี่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับกระผมมหาชอและพื้นบ้านนิทานไทยอีกเช่นเคย นิทานนั้นถือว่าเป็นมรดกของสังคมอันเก่าแก่และก็ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง เป็นของดีที่นิยมนำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจให้เป็นคนดีสีสังคม และก็เป็นการส่งเสริมคำกล่าวที่ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พื้นบ้านนิทานไทยเป็นโลกแห่งจินตนาการของเด็กๆหรือบุคคลทั่วไป ช่วยพัฒนาการทางสมองทางความคิดและก็สร้างสรรค์ในด้านต่างๆ เด็กๆจะมีอารมณ์ดีแจ่มใสสนุกสนานกับนิทาน ได้เรียนรู้ประสบการณ์และก็คติธรรมสอนใจที่แฝงไว้ในนิทานเรื่องนั้นๆ ในคลิปนี้ก็เป็นพื้นบ้านนิทานไทยสามเรื่องชุดที่ เจ็ดสิบสี่ ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันสามเรื่องล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่สนุกชวนติดตามและก็มีคติธรรมสอนใจขอเชิญท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านมาติดตามรับฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ พื้นบ้านนิทานไทยเรื่องที่หนึ่ง ท้าวแสนปม เจ้าเมืองไตรตรึงมีพระธิดาสิริโสภาองค์หนึ่งซึ่งเป็นที่รักใคร่ดั่งแก้วตาดวงใจ ที่ใกล้เมืองไตรตรึงนี้มีชายคนหนึ่งซึ่งมีร่างกายเต็มไปด้วยปุ่มปม ชาวบ้านจึงเรียกเขาว่านายแสนปม มีอาชีพปลูกผักสวนครัวขายเลี้ยงตัว มะเขือที่เขาปลูกเอาไว้ต้นหนึ่งมีผลโตน่ากินเพราะนายแสนปมถ่ายปัสสาวะรดเป็นประจำทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งเทวดาดลใจให้พระธิดานึกอยากจะเสวยมะเขือ พวกนางข้าหลวงจึงออกเสาะหามาจนพบมะเขือในสวนของนายแสนปมลูกใหญ่อวบงามจึงขอซื้อไปถวาย หลังจากพระราชธิดาเสวยมะเขือของนายแสนปม เสวยได้ไม่นานก็เกิดตั้งครรภ์ ท้าวไตรตรึงรู้สึกอับอายขายหน้ามาก พยายามสอบถามอย่างไรพระธิดาก็ไม่ยอมบอกว่าใครคือพ่อของเด็กในท้อง ครั้นเมื่อพระกุมารเติบโตพอรู้จักความ ท้าวไตรตรึงจึงประกาศให้บรรดาขุนนางและเหล่าราษฎรทั้งหลายให้นำของกินเข้ามาในวัง หากพระกุมารยอมกินของผู้ใด ผู้นั้นก็จะได้เป็นเขยหลวง บรรดาชายหนุ่มในเมืองต่างก็รีบเดินทางเข้าวัง พร้อมด้วยของกินดีๆ มีทั้งกล้วยอ้อยขนมนมเนย นายแสนปมทราบข่าวก็เข้าวังมาด้วยเช่นกัน โดยถือเพียงข้าวสุกติดมือมาก้อนเดียวเท่านั้น แต่พระกุมารก็รับไปเสวย ท้าวไตรตรึงทรงกริ้วที่พระธิดาไปได้กับคนชั้นไพร่ มิหนำซ้ำยังอัปลักษณ์จึงขับไล่ออกจากวัง นายแสนปมพาพระธิดากับพระกุมารเดินทางไปหาที่อยู่ใหม่ ร้อนถึงพระอินทร์ต้องแปลงเป็นลิงนำกลองวิเศษมามอบให้ กลองนี้อยากได้อะไรก็ตีเอาตามได้ดังสารพัดนึก นายแสนปมอธิษฐานให้ปุ่มปมตามตัวหายไป แล้วก็ตีกลองวิเศษ ร่างก็กลับเป็นชายหนุ่มรูปงาม จึงตีขอบ้านขอเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองเทพนคร แล้วจึงสถาปนาตัวเองเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทรงพระนามว่าท้าวแสนปม ปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินด้วยความสงบสุขสืบมาพื้นบ้านนิทานไทยเรื่องที่สอง ทุ่งกุลาร้องไห้ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พ่อค้าชาวเผ่ากุลาคนหนึ่ง มีอาชีพนำสินค้าเดินทางไปค้าขายตามหมู่บ้านต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานสินค้าที่นำมาค้าขายส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเครื่องประดับและก็ของใช้เล็กๆน้อยๆ โดยเดินทางค้าขายเร่ร่อนไปเรื่อยๆ ค่ำไหนก็นอนที่นั่น ครั้นรุ่งเช้าก็หาบของไปขายยังหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันต่อไป วันหนึ่งพ่อค้าชาวกุลาเดินทางเข้าไปขายของในหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ชายท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ เขาได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านว่า หมู่บ้านถัดไปนั้นอยู่ไกลมากต้องเดินทางข้ามท้องทุ่งอันแห้งแล้งควรจัดเตรียมเสบียงอาหารให้พร้อม แต่พ่อค้าชาวกุลากลับคิดว่า ตนเองก็เดินทางเร่ร่อนค้าขายมาเป็นเวลาหลายปีทำให้สามารถเดินได้เร็วและก็ทนคาดว่าคงจะเดินผ่านท้องทุ่งข้างหน้าไปถึงหมู่บ้านได้ในเวลาเพียงครึ่งวันเท่านั้นไม่จำเป็นต้องจัดเตรียมอาหารและก็น้ำให้มากกว่าทุกคราวแต่อย่างใด ครั้นได้เวลาพ่อค้าชาวกุลาก็หาบของเดินชมนกชมไม้ไปอย่างเพลิดเพลิน ท้องทุ่งแห่งนี้เป็นดินปนทรายมีหญ้าต่างๆขึ้นอยู่หลายชนิด โดยเฉพาะหญ้าที่ชาวบ้านเรียกว่าหญ้าหวายนั้นมีขึ้นอยู่ทั่วไป บางแห่งก็สูงแค่หัวเข่าบางแห่งก็สูงถึงสะเอว นอกจากนี้ก็มีต้นไม้เล็กๆขึ้นสลับแต่ไม่มีต้นไม้ใหญ่สูงๆเลยแม้แต่ต้นเดียว ครั้นถึงเวลาสายแดดส่องแสงร้อนแผดกล้าขึ้นทุกทีทุกที อากาศอบอ้าวจนรู้สึกหน้ามืดจะเป็นลม พ่อค้าชาวกุลามองไปข้างหน้าเห็นแต่ท้องทุ่งแห้งแล้งไกลสุดสายหูสายตา เห็นทีจะไม่สามารถเดินทางถึงหมู่บ้านได้แน่เพราะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหลือกำลัง น้ำที่เตรียมมาเพียงเล็กน้อยก็หมดไปแล้ว นึกเจ็บใจตัวเองที่ไม่เชื่อคำเตือนของชาวบ้าน เห็นสุดปัญญาที่จะไปถึงจุดหมายได้ พ่อค้าชาวกุลาจึงนั่งลงกอดเข่าร้องไห้ ไม่นานนักก็มีชาวบ้านผ่านมาพบเข้า สอบถามได้ความว่า พ่อค้าชาวกุลาจะเดินทางนำสินค้าไปขายในหมู่บ้าน จึงช่วยพยุงมาแล้วก็จัดหาข้าวปลาอาหารมาให้กินจนเป็นที่อิ่มหนำสำราญ ชาวบ้านคนอื่นๆได้ข่าวก็มาเยี่ยมเยียนไต่ถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความมีน้ำใจ ตามประสาคนพื้นเมือง พ่อค้าได้เล่าเรื่องการเดินทางข้ามท้องทุ่งอันสุดแสนกันดาร จนตัวเองต้องนั่งกอดเข่าร้องไห้ให้ฟัง ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านต่างก็เรียกท้องทุ่งแห่งนี้ว่า ทุ่งกุลาร้องไห้ พื้นบ้านนิทานไทยเรื่องที่สาม เวตาลตอนที่ยี่สิบห้า ตอนอวสาน เมื่อพระราชาตริวิกรมเสนเดินทางมาได้ถึงตัวโยคีผู้รอคอยด้วยความกระวนกระวาย ภายในบริเวณนั้นล้อมรอบเป็นวงกลมด้วยกระดูกป่นเป็นผงสีเหลืองละเลงด้วยเลือดสีแดงสด ในทิศทั้งสี่มีโถบรรจุเลือดตั้งประจำอยู่ มีตะเกียงใช้มันสมองของมนุษย์เป็นน้ำมันให้ความสว่าง ห่างออกไปมีกองกูลสำหรับเผาเครื่องสังเวยถูกต้องตามยันพิธี ฝ่ายโยคีเฒ่าเห็นพระราชามาถึงก็ยินดีนัก กล่าวสรรเสริญพระองค์ว่าเป็นผู้กล้าอย่างแท้จริง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและก็พยันตรายต่างๆ สมกับเป็นมหาบุรุษ แล้วโยคีก็นำศพที่ราชาแบกเอามาไปอาบน้ำ ชโลมของหอม นำมาลามาคล้องศพแล้ววางไว้ในเขตวงกลมบนพื้น ส่วนตัวเองก็ทาขี้เถ้ากระดูกผีทั่วร่าง สวมสายยัชโยปวีตที่ทอจากผมมนุษย์ แล้วร่ายมนต์เรียกเวตาลมาสิงศพ พร้อมมอบเครื่องสังเวยต่างๆให้ หลังจากนั้นโยคีก็หันมากล่าวให้พระราชานอนคว่ำหน้าลงกับพื้น แสดงความเคารพท่าอัสดางคประดิษฐ์ เจ้าชายตริวิกรมเสนทรงรำลึกถึงคำที่เวตาลเคยบอกไว้จึงกล่าวว่า ท่านสาธุคุณ ข้าไม่รู้ว่าท่านี้ทำเช่นไร ขอให้ท่านจงทำให้ดูก่อนเถิด โยคีไม่รู้กลอุบายจึงทอดตัวนอนคว่ำให้ดู พระองค์เห็นดังนั้นจึงชักพระแสงดาบฟันคอโยคีขาดกระเด็นทันที ฉับพลันก็มีเสียงกล่าวในอากาศขึ้นว่า บุรุษพึงฆ่าคนซึ่งตั้งใจจะฆ่าตนได้โดยคลองธรรม จากนั้นพระราชาก็ผ่าหัวใจอันเป็นดอกบัวออกจากอกโยคี พร้อมศีรษะที่ขาดนั้นเป็นรางวัลมอบให้แก่เวตาล ทันใดนั้นก็มีเสียงโห่ร้องกึกก้องของปีศาจทั้งปวงทั่วทิศทาง แสดงความยินดีแก่พระองค์ที่ทรงนำอิสรภาพมาสู่พวกภูตผีปีศาจ เวตาลในร่างศพจึงกล่าวขึ้นว่า มหาราช บัดนี้ท่านได้เป็นราชาแห่งวิทยาธรด้วยความดีของพระองค์เอง เจ้าโยคีทุศีล มันทำทุกวิถีทางเพื่อหวังจะได้ตำแหน่งนี้ ข้าขอโทษในกาลเวลาที่ผ่านมาที่ได้ยั่วยวนกวนประสาทพระองค์ แต่ทรงไม่ถือโทษข้า บัดนี้ข้าขอให้พรแก่ท่านข้อหนึ่ง จงขอมาเถิด พระองค์จึงกล่าวว่า ข้ายินดีต่อความมีน้ำใจของเจ้าเช่นกัน พรที่ข้าขอก็คือ ให้นิทานระหว่างข้าและเจ้าทั้งยี่สิบห้าเรื่องในวันนี้ ถือเป็นบทสรุปอวสานของเรื่อง และขอให้นิทานเหล่านี้จงมีเกียรติแพร่กำจายไปในโลกกว้าง เวตาลฟังแล้วก็กล่าวว่า ขอจงสำเร็จ โอ้ ราชะ ขอให้นิทานยี่สิบสี่เรื่องรวมถึงบทส่งท้ายอันเป็นเรื่องที่ยี่สิบห้านี้ ร้อยเรียงเป็นหนึ่งและรู้จักกันในนาม เวตาลปัญจวิงสติ และนำความสุขมาสู่ผู้อ่าน ใครก็ตามที่ได้ฟังแม้เพียงสโลกเดียว จักรอดพ้นจากคำสาปทั้งหมด บรรดาอมนุษย์ ยักษ์เวตาลแม่มดหมอผีรากสด จงสิ้นฤทธิเดชเมื่อได้ยินใครอ่านนิทานศักดิ์สิทธิ์นี้ กล่าววจนะนี้แล้วเวตาลก็ออกจากศพและก็หายวับไป องค์ศิวะฟังนิทานกถาของเวตาลจบลงก็ปรากฏองค์ขึ้น และตรัสแก่ราชาว่า ลูกของข้ากล้าหาญมากที่สังเวยไอโยคีทุศีลได้ นานมาแล้ว ข้าสร้างเจ้าขึ้นมาจากอนุภาคของข้า ให้เจ้าเป็นวิกรมาทิต หรือผู้กล้าดังดวงอาทิตย์ เพื่อให้เจ้าปราบอสูรร้ายและคนเถื่อน ภายในนามตริวิกรมเสน เจ้าจะปราบอริราชศัตรูอาณาจักรต่างๆ ได้เป็นอธิราชผู้ครองโลก หลังจากนั้นเจ้าจะได้เป็นจักรพรรดิแห่งวิทยาธรทั้งหลายในสวรรค์ จากนั้นเมื่อครองสวรรค์เบื่อหน่ายแล้วจักได้บรรลุโมกขสะ ด้วยใจอันแน่วแน่ บัดนี้ข้าขอมอบดาบวิชัยยุทธแก่เจ้าเพื่อใช้ปราบศัตรูทั้งมวล จนกว่าจะบรรลุสู่ปลายทางดังที่ข้ากล่าว แล้วพระเจ้าตริวิกรมเสนก็รับดาบจากองค์ศิวะพระเป็นเจ้า ก่อนที่พระศิวะเจ้าจะอันตรธานไป หลังจากนั้นพระเจ้าตริวิกรมเสนจึงเสด็จกลับสู่กรุงอุเชนีท่ามกลางประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จเนืองแน่น ต่อมาผู้คนทั้งหลายก็ได้ฟังมหานิทานทั้งยี่สิบห้าเรื่อง ที่พระองค์ได้ฟังในสุสานอันน่ากลัว ต่างสดุดีในความกล้าหาญของพระองค์โดยท่วนทั่วหน้ากัน หลังจากนั้นในไม่ช้านาน พระองค์ก็เสด็จออกกำราบบ้านเมืองน้อยใหญ่ จนได้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งเจ็ดคาบสมุทรครองตำแหน่งจักรพรรดิโลก หลังพระองค์เสด็จสู่สวงสวรรค์ก็ได้เป็นจอมราชันแห่งวิทยาธร ตามคำตรัสของพระศิวะเจ้า เมื่อทรงเสวยสมบัติโลกและสวรรค์มาช้านานก็บังเกิดความเบื่อหน่าย จึงทรงสละทุกสิ่งบำเพ็ญเพียรสูงสุด ได้บรรลุโมกขธรรมหรือความหลุดพ้นได้ เข้าถึงองค์ศิวะเป็นที่พึ่งและเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ชั่วนิรันดร์ โปรดติดตามพื้นบ้านนิทานไทย ชุดที่เจ็ดสิบห้า ในคลิปต่อไป